แสงทองส่องอำไพ เช้าวันเสาร์นะคะ ฝนตกทั้งคืน เส้นทางบุญของเรา ก็ออก หา พระภิกษุสงฆ์ผู้เดินบาท วันนี้ก็ได้สายบ้านค่าย ได้มาถวาย ต้มจืดเต้าหู้สาหร่าย หมูสับ หลวงตาฝน พ่อของอสม.วันเพ็ญหลวงพ่อของอสม.วันเพ็ญ แล้วก็ไปวัดหนองคอกหมู เสร็จแล้วก็จะไปถวาย หลวงตาวัดไผ่ล้อม วันนี้ท้องฟ้า สดใส เนี่ยแหละค่ะที่เขาบอกว่า ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ คงจริงเช่นนั้น ชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทุกครั้งที่ มีอุบัติเหตุบนเส้นทางชีวิต ทุกครั้งที่มีเมฆหมอก ท้องฟ้าก็ย่อมสดใส สาธุ เดินทางใกล้ไกล ให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ วันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2564 บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ก็เมื่อเช้า ฝนตกหนักมากเลยอะฝนถล่มบ้าน ตกหนักตั้งแต่กลางดึก แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เช้านี้ก็ อิ่มทิพย์ออกหน่วย ฉีดวัคซีน
ที่ไหนนะไปฉีดที่ไหนนะ
วันนี้ไปฉีดที่โรงแรมสตาร์นะคะ
อ๋อ
ก็วัค ชิโนฟาร์ม ที่ว่าเขาจองกันมาแล้วก็ เขาก็ไปฉีดกันที่โรงแรมสตาร์ เช้านี้เราได้ใส่บาตรที่ไหนบ้างแสงบุญ
ก็ไล่เลยนะครับ มีวัดบ้านค่ายพระหนึ่งรูป แล้วก็เป็นหลวงตาอาพาธก็คือหลวงตาฝนหนึ่งรูป แล้วก็วัดหนองข้าวหมูก็จะเป็นท่านพระครูหนึ่งรูป
สุทัศน์ธรรมาภิรมย์นะคะ
แล้วก็ต่อเป็นวัดสุดท้ายก็จะเป็นวัดกระสังครับ เป็นครูบาเอก
อุบะเอก วันนี้ที่ต้องไป ทางนู้นเพราะว่าวันนี้วันเสาร์คุณลุงทำไมคะ
อ๋อวันนี้วันเสาร์ก็ตรงวันเกิดไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ต้องไป
คุณลุงก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์
วันนี้ก็
วันนี้คุณลุงทาน
ทาน ขนมจีนซาวน้ำแต่ไม่เอากุ้งแห้งนะไม่มีกุ้งแห้ง
ขนมจีนซาวน้ำขนมจีนซาวน้ำเนี่ยเป็นขนมจีนของ คนโบราณเนาะ คนโบราณ
มีสับปะรด
ก็จะมีสับปะรดมีอะไรกะทินะคะ
มีพริก
แล้วก็เอาขนมจีน ส่วนแสงบุญตอนเช้าทานอะไรคะลูก
ก็
นี่
เครื่องดื่มก็เป็นไมโลครับ แล้วก็เป็น ขนมปังชุบไข่เหมือนเมื่อวาน
เพราะว่าวันนี้ยายทำขนมปังชุบไข่ ขนมปังแถวยาวหมดแล้วก็เหลือก็ทุกคนก็จะต้องทาน ในสิ่งที่มี ที่บ้านมีอะไรทุกคนก็ต้องทานอย่างนั้น วันนี้ก็ต้มจืด เหลือจากพระก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทิพโอสถ นะคะ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็มีคน เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรก็ชี้นำมาว่าป้าตาครับ เส้นทางบุญของป้าตาควรจะแบบ ให้มีการคืนแนวทางของธรรมะเข้ามาแทรก แต่ทีนี้ว่าที่ป้าตาไม่สามารถที่จะแทรกธรรมะได้เลยเนื่องจากว่าป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ย ยังเป็นเด็กน้อยในทางธรรมอยู่ คือถ้าพูดตามหลักแล้วอะเราเนี่ยเหมือนเด็กอนุบาล
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่ม เราก็ศึกษาธรรมะ บางครั้งที่ อย่างสมัยก่อนจำได้เลยว่า มีท่านมหารูปหนึ่งท่านเทศสอนถึงเรื่องคำว่า นิวรณ์ห้า เรากลับมาบ้านเราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้นิวรณ์ห้ามันคืออะไร สมัยนี้โชคดีนะคะ พอเรากลับมาบ้านเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิด YouTube เราก็หา คำว่านิวรณ์ห้า แล้วมันมีอะไรล่ะ อยากมีอยากได้อยากเป็น ทุกอย่าง ป้าตาก็เลยใช้ตรงนั้นน่ะ เป็นการตั้งสัจจะ ไว้ว่าต่อไป ช่วงปี63เนอะ ช่วงที่
63
62 ประมาณ
ไป
62ต้นปี62ป้าตาก็ถือศีล6มีคนถามว่าทำไมถึงถือศีล6ทำไมไม่ถือศีล8สาเหตุคือศีล6น่ะข้อ6คือวิกาละโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เพราะว่าศีล6คือเว้นจากการ ทานอาหารในยามวิกาล ซึ่งตอนนั้นป้าตาน้ำหนัก97ตัวใหญ่มาก แล้วถามแล้วนิวรณ์5เราก็เลยใช้คำว่าถ้าเราจะตัดกิเลส แห่งความอยาก เราจะต้องเริ่มที่ตัวเรา เราก็เลยตัดคำเพราะเราเป็นคนที่ อยากกินอยู่ตลอดเวลาป้าตานี่เรื่องกินนี่สำคัญมากสำหรับป้าตาเลย เป็นคนที่ไม่ได้ต้องทานอะไรต้องตรงเวลาต้องเป๊ะทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เราต้องตัดตัวนี้เราตัดได้แล้วเชื่อไหมฮะ1 ปีกว่าเนาะ1 ปีกว่าน้ำหนักป้าตาลดลงไปเหลือ80
ลดประมาณ10 กว่ากิโล
ลดไปประมาณ10 17 โล
17 กิโล
80แต่ตอนนี้85อีกแล้วนะขึ้นมาอีก5 โลอีกเพราะอีกโควิดเนี่ย แล้วก็ตอนคุณลุงบวช คุณลุงบวชกี่
114 วันในช่วงครับ
คุณลุงบวช 114 วันแสงบุญบวชเท่าไหร่คะลูก
227 วันครับ
แสงบุญบวช227 วันอีตอนที่เราบอก227 วันเราไม่ได้คิดอะไรนะพอตอนสุดท้ายเราบอกเฮ้ย227 วัน คุณลุงบอกว่าศีล227 ข้อ แสงบุญถือศีลครบ2วันละข้อ
วันละข้อ
พอครบ227 วัน
สึกเลย
ก็สึก ไม่ใช่แสงบุญสึกเพราะว่าด้วย
ปัญหาทางร่างกาย
สุ
ปัญหาทางร่างกายสมองสุขภาพเขาว่าเขาได้รับการกระทบกระเทือนก่อนที่จะไปบวช
ขภาพ ไปบวช
ประสบอุบัติเหตุทางสมองอย่างร้ายแรงเลยนะคะเส้นเลือดในสมองแตก
เส้นเลือดฝอยในสมองแตกในแกนสมอง
ในสมองแตก ในแกนสมองแล้วหมอบอกว่าเขามีโอกาสที่มันจะปริอยู่ตลอดเวลา จะปริอยู่ตอนนี้แสงบุญก็ต้องทานยา
มันเกิด พอมันเป็นเหตุการณ์นั้นปุ๊บมันทำให้ตัวผมเนี่ยมีอาการชักขึ้นมาซึ่ง
ใช่
ไออาการกระตุกการชักพวกนี้ทำให้ มันจะทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ย
ปริ
ตีบและแตกออกมาได้
แม้กระทั่งการอาเจียน
ใช่
เวลาที่เขาเดินทางไกลแล้วเขาเมารถเนี่ยเขาเกิดการอาเจียนเนี่ยอาเจียนก็ไม่ได้นะคะหมอสั่งมาเลยว่า1ขึ้นที่สูงอันนี้เรารู้เลยมันเป็นความดันของ ไอ้เนี่ย
เส้นเลือด
แรง
เส้นเลือด <coughs> ขึ้นที่สูงไม่ได้ สองห้ามอาเจียน แล้วตอนที่ว่าตาเขากระตุกหมอบอกว่าอาการกระตุกของตาเนี่ยคืออาการเริ่มต้นของการชัก
การชัก การเป็นลมชักการ
การนั่นแหละคือมันอันตรายนะคะเราไม่เคยคิดนี่นะคะว่าเด็กอายุ23จะมีโรคเช่นนี้ หมอบอกว่ามันไม่ใช่ด้วยอายุหรอกครับมันสามารถเป็นได้เราก็เลยว่านะทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเรามาเกิดเนี่ยก็เพราะกรรม เรามาเจอกันเนี่ยก็เพราะกรรม ถ้ากรรมดีเราก็มีเมตตาต่อกรรมต่อกัน ถ้ากรรมไม่ดีเราก็อาจจะเป็นศัตรูกันนะคะแต่ตอนนี้เราสองคนตายายไม่คิดที่จะเป็นศัตรูกับใครนะคะ อะไรที่เราอโหสิกรรมได้เราก็อโหสิกรรม จริงๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนเราก็ไม่ใช่คนที่จะอโหสิกรรมกับใครหรอกนะป้าตาเนี่ยเป็นคนที่ประเภทแบบ เคยเห็นงูจงอางไหมคะ ฉันใดก็ฉันนั้นแต่พอตอนสุดท้ายแล้วอ่ะบั้นปลายชีวิตของเราอ่ะ เราจะไปอาฆาตพยาบาทใคร ในชาติเนี้ย ได้ แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักอภัยเนี่ย มันก็จะผูกใจเจ็บกัน ติดตามกันไปทุกภพทุกชาติ เราไม่อยากเจอคนเนี้ย เราไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว เราก็ ต้อง
ต้องไปเจอ
เลิกล้มความอาฆาตพยาบาท เลิกผูกเวรเลิกจองเวรกัน ใช่ไหมคะคุณลุง
เลิกจองเวรจองกรรมมันไป
ใช่นะคะเพราะคนเราอ่ะ
ถ้าเราจองเวรจองกรรมไปเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีก
ใช่มันก็ต้องไปเจอกันอีก เมื่อคิดที่จะไม่ญาติดีกันแล้วน่ะก็ตัดเวรตัดกรรมกันในชาตินี้ เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราสองคนตายายเนี่ยถึงได้เลือกเส้นทางบุญนะถ้าเราเลิกเส้นทางบาปนะ ไอ้ที่ว่าตำรวจทหารคลั่งอ่ะจะไม่มี จะเป็นข้าราชการเกษียณ ข้าราชการบำนาญที่คลั่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราเชื่ออยู่อย่างเดียวว่าบุญไม่แพ้บาป ยังไงมาตั้งแต่ พุทธกาลมาก่อนพุทธกาลมา บุญ ไม่เคยแพ้บาป ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ ตลอดว่าสิ่งที่เราทำดี ผลดีจะตอบสนอง ไม่ตอบสนองชาตินี้มันก็ต้องมีสักชาตินึงนะที่ตอบสนองที่คืนเรามา มันจะคืนเราทั้งต้นทั้งดอก บุญคือทุนที่เราจะติดตัวไปใน ทุกภพทุกชาตินะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะเส้นทางบุญของฉัน สวัสดีค่ะ
วริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินัง เปตานัง อุปกาปฏิตังตุมังคิปเมวสมิยตุ สัพเพปุริสุสังกปา จันโสปนรโสยะถา สัพเพติโยวิวัต ยันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคา ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิส อนิจจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏ อานิยโยโนสุขัง พลัง
สาธุ